ครับสวัสดีครับ พบกับเมนูนะครับ แกงหน่อไม้นะครับฮ้อนๆกำลังเดือดเลยครับตอนนี้ ใส่หลายอย่างนะครับ ใส่ทั้งเห็ดนะครับ มีเห็ดนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้สดนะครับ เห็ดก็สิมีเห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนแล้วก็เห็ดเฟี้ยงเนี่ยแหละบ้านเฮาเนี่ยแหละนะครับ เลือกดอกแบบ บ่ทันได้บานหมดเลยนะครับต้องค่อยแซ่บ คล้ายๆเห็ดเผาะเนี่ยนะครับ ครับแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับเฮ็ดแนวกินเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวสิไว้ใส่บาตรนำด้วยครับ สิ่งสำคัญนะครับ ชีวิตมนุษย์เฮานะครับ เฮาต้องมีการทำบุญนะครับทำทานนำนะครับ อันนี้ก็สิตักใส่บาตรนะครับ ตักใส่บาตร ไว้ให้ พระนะครับ ตอนเช้านะครับ เพราะว่าพระนี่สิมีบิณฑบาตซุมื้อเด้ครับพระ เดือดร้อนๆเลย แซ่บๆนะครับเนี่ย และวิถีชีวิตนะครับ เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะเราต้องทำบุญทำทานนำ นะครับ มีทั้งความดีนะครับ คนเฮาเนี่ยต้องมีความดี ถึงสิเรียกว่าคนนะครับ ถึงสิเรียกว่ามนุษย์นะครับ ต้องมีความดีนำ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ